ต่อคิวซื้อตั๋วกันเลยจ้ะ เฮลตี้กับอนัทเฮลตี้พร้อมไหม เฮลตี้พร้อมไหมจ๊ะ พร้อมไหมจ๊ะ ผู้ให้กำลังใจ bye bye ง่วงนอนเปล่า เฮลตี้ เฮลตี้ พร้อมไหมจ๊ะ แค่นี้เอง <laughs> มันก็คือจะเป็นรถหมุนๆ รถไฟกำลังจะออกแล้วจ้า รถรางจะไม่ใช่รถไฟพูดผิดเมื่อกี้
ตัวแทนเป็นสัน ตัวแทนเป็นสันเลยแบบเนี้ย ไม่เสียวเลย
ดูดูดู เออ
โคตรหวาดเสียวอ่ะ
บาย บายบาย
บ๊ายบาย
ออกไปสิไม่เป็นไรแม่ เฮลตี้คะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ที่ไหน โยโย่แลนด์ let's go yeah ho เอ้ เป็นไง เฉยๆปะ มันก็เฉยๆนะ <laughs> แต่สนุกไหม เปลี่ยนบรรยากาศบ้างไหม เราก็ไม่ต้องเล่นแต่ฮาร์เบอร์แลนด์ ว้าว นี่เรานั่งอยู่บนอะไรคะ บอกหน่อยค่ะ เรานั่งอยู่บนเรือใช่ไหม สนุกไหมลูก เยี่ยมไหมเยี่ยมไหมเยี่ยมรีวิวหน่อยมองกล้องหน่อย
นี่อันนั้นอัดวิดีโอเหรอ
ใช่ใช่เอาไว้ให้น้องดูไง โอเคไหมนะปิดแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่เราจะมาเล่นเครื่องเล่นไหนคะ
แต่มันยังจะออกแล้วค่ะ
โอเค ไปเลยค่ะ เต้ค่ะเต้เตรียมพร้อมกับแบบนี้นะคะเดี๋ยวนะเต้ขอได้เต้แบบ อ้าวมองกล้อง เต้มองกล้อง นี่อันนั้นจะเลี้ยวแล้วนะ นี่เอา ยิงเป้าเลย นี่เอายิงยิงแล้วยิง นี่ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่เบิ้มเลย เดี๋ยวอีกรอบนึงอันนั้นจะเข้าจะก็ยิงละ โอ้ยเมื่อกี้มีตัวนี้อีกนี่ตัวเบลอเลย
เฮลตี้ ไปเล่นที่ชายทะเลสงขลาก็ได้นะลูก ไม่ต้องมาเล่นถึงตรงนี้
นี่สำหรับคนไม่มีทรายเลย
เฮลตี้ เฮลตี้ เป็นไงบ้าง โยโย่ยิม อันนี้ก็จะเป็นสวนสนุกเด็กนะคะ มีสไลเดอร์ มีบ้านบอล โอ้ เยอะแยะเลย ถือว่าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวอ่ะ เดี๋ยวเดินไปก็มีอีกตรงนู้นจะเป็นชิงช้านะคะ เราก็จะมีตรงนี้ได้ยินเสียงน้องกรี๊ดเป็นรถไฟ รถไฟเหาะ ตรงนู้นทางขึ้น นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้ ข้างในก็จะมีโซนที่ให้นั่งนะคะ ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว อืม อันนี้เด็กโตขึ้นมาหน่อย ดูหวาดเสียวนะคะ ตรงนี้เป็นโซนเครื่องเล่นใหม่ เนาะ เป็นโซนจูราสสิก รถไฟเหาะ นะคะ ที่ถ้าอยากจะเล่นอ่ะก็ สามร้อยหกสิบ บาท แต่ว่าทั้งวันเลยนะ สามร้อยหกสิบ เนี่ยถูกมากค่ะ ออกไปข้างนอกแล้วก็กลับมาเล่นได้อีก มีรถโยก จำลองเหตุการณ์ว่ารถ เกิดการชน แล้วก็มีการพลิกคว่ำอะไรประมาณนี้นะ อันนี้เฮลตี้เคยเล่นแล้ว เป็นมังกร ถ้าเรามีการกดปุ่มมันก็จะยกสูงขึ้นได้ อันนี้รอต่อแถวนะคะ เสียดายมาวันอาทิตย์คนเยอะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหมือนบ่อทรายอ่ะ เข้าไปเล่นทรายอะไรได้ ไวกิ้งเด็กนะคะ น่าจะไม่ได้หวาดเสียวมาก นี่อะไรเป็น lollipop โยกโยกไปมา ส่วนถัดมาก็จะเป็น รถโยกเยกไม่รู้เรียกว่าอะไรเดี๋ยวไปดูกัน รถซิ่งเวหา กิจกรรมเพนหน้า รถไฟเด็ก ผู้ใหญ่ก็นั่งได้เด็กหนึ่งคนผู้ใหญ่นั่งได้สองคนใน ราคาพิเศษ แต่ถ้าผู้ใหญ่อยากจะเล่นแยกก็เสียตังค์แยกไปเลยนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเรือมังกร อืม ระหว่างรอคิวขึ้นรถไฟเหาะ ก็ถ่ายภาพให้ดู จากมุมสูง ตรงนู้นจะเป็นรถไฟธรรมดานะคะ รางก็จะวิ่งวนรอบๆของสวนสนุกที่นี่ ตรงนี้จะเป็น เรือยาง ขับวนช้าๆในอ่างน้ำ มาแล้ว ออกแล้วจ้ะ จ้ารถไฟออกแล้วจ้า โซนจุลศิก เงี้ยว <laughs> ก็ไม่ได้หวาดเสียวขนาดนั้นนะ ก็ไม่ได้หวาดเสียว ตกเสียวสุดละ รถไฟมาแล้วจ้า พร้อมจ้าไวกิ้งเด็ก หวาดเสียวไหมจ้า <laughs> ต้องยกมือด้วยสิ <laughs> แคตตี้ แล้วชูมือเลย แคตตี้ โอเค ย่ากับยายให้กำลังใจอยู่ตรงนี้นะ โน่น วู้ วู้